เอาทิม
เออ
เอาทิม เดี๋ยวมาแปะกล่องเจ้าของเด้ ขี้ปลาวะ
ดี
ดีคือหยังวะ
ดีปลา
บ้าน
ถ้ากินแล้วมันสิขม ถ้ามันแตกนี่ขมใส่ขมเบิดเลยนี่
กระเพาะละมั้ง
ก็บอกว่าดีปลา ฮ้วย บ่แม่นกระเพาะ
ขาว แต่นี่ มันคำแต่แสงขึ้น ลูกตาบ่เว้นเลย เอ้าลูกตาคือบ่ แตก ซุ่มกบไปเบิ่งข้างใน ในตัวปลาบ่แตก ข้างในตัวปลาอย่างสมบ่ ไอ้จี จะให้ถ่ายอีกโดนบ่นี่ อันนี้มัน หกจุดสิบเจ็ดแล้ว
อืม
กับยี่สิบแล้ว ไปจับมึงใดมัน
ดีปลา
ยังเนี่ย
ดีปลา
มันคือหยัง
ขมเลยนี่
เอาทิม
เออ
เอาทิม เดี๋ยวมาแปะกล่องเจ้าของเด้ ขี้ปลาวะ
ดี
ดีคือหยังวะ
ดีปลา
บ้าน
ถ้ากินแล้วมันจะขม ถ้ามันแตกนี่ขมใส่ขมเบิดเลยนี่
กระเพาะละมั้ง
ก็บอกว่าดีปลาห่วยบ่แม่นกระเพาะ
ดีปลา <laughs> กินเก่าออกมาเอาทิ่มทำไม แอะ ยังคือกระเพาะ ถ้าลูกกระเพาะถ้าลูกกระตาหลุดออกมานี่ปึ๊บ เดี๋ยวหยิบออกมาเบิ่งข้างหลังลูกกระตาเขามีหยังก็บ่ฮู้กัน ถ้าหยิบออกมาโอ้ เสียงมันหน่วยเหรอวะ อื้อหือ อุ้ย ตอนนี้ทีซับ แอะลูกตาหลุด อุ้ย ไอ้ตี ข้างหลังลูกตาเขามีหยังก็บ่ฮู้ เป็นหู กระดูกปลาเป็นจั่งใดวะ เสร็จเด้อ มันเหลืออีกแค่สี่ตัวหนู กินข้าวอ่ะจอมมืดเหรอ หรือว่าเอาซ้ำนี้ก็พอแล้ว ก็เบิ่งว่าเป็นเนื้อบดเหรอ อ้าว ไอ้ตีลูกตาจากที่เลี้ยวมันยังบ่แตก นั่น ซูมซูมเข้าไป โอ้ นั่นดิ <laughs> อีตี โอ้ แตก จะเห็นรัวไปได้ พ่อเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ตีมันไปสิ้นสิ้นเหรอ สิ้นหมดเหรอ บ่เหลือเหรอ จังไรก็เอามารวมกันได้ <laughs> แค่นี้เหอะ เลือดไหลเลยวะ เลือดไหลหรืออิหยังไหลวะ ปลามีเลือดนิดเดียวบ่ ลูกตามีสองข้างคือคนแต่บ่แต่เว้าบ่ได้ <laughs> ตาดีเฮ็ดตาแบบ อู้ อู้ ตานี่อู้ ตาตาสวด
พอก่อน
พอแล้วนะ
อืม